รายการตำนานและความเชื่อ
ค่ะ ในการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ เราจะมาคุยกันถึงวัตถุมงคลที่เรียกว่าแทบจะเป็นที่สุดของไทยเลยนะคะ ที่รู้จักกันในนามจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง
พระสมเด็จวัดระฆังครับ
ใช่ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย โอ้โห มีหลายแง่มุมมาก ทั้งประวัติ ศิลปะ ความเชื่อนะคะ
ครับ คือคำว่าจักรพรรดินี่ไม่ใช่ได้มาง่าย ๆ เลยนะครับ มันต้องรวมหลายอย่าง ทั้งความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ที่คนเชื่อถือกัน ทั้งเรื่องเมตตา แคล้วคลาด หนุนดวง แล้วก็ความงามทางศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ รวมถึงประวัติผู้สร้างด้วยครับ อันนี้สำคัญมาก
งั้นเราเริ่มตรงประวัติผู้สร้างเลยดีไหมคะ ท่านผู้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังก็คือ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร
ใช่ครับ สมเด็จโตท่านเป็นพระมหาเถระที่ ผู้คุณเคารพนับถือสูงสุดๆเลยในช่วงรัชกาลที่ 4 ต่อเนื่องถึงรัชกาลที่ 5 นะครับ
ท่านมีชื่อเสียงด้านไหนเป็นพิเศษคะ
โอ้ หลายด้านเลยครับ ทั้งวัดปฏิบัติ คุณธรรม แล้วก็เรื่องวิทยาคมนี่ก็เป็นที่เลื่องลือ ข้อมูลส่วนใหญ่บอกว่าท่านสร้างพระสมเด็จช่วงประมาณปีพ.ศ. 2409 ถึง 2415 ก็คือเจตนาหลักๆ เลย เพื่อให้เป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นขวัญกำลังใจให้ชาวพุทธเรานี้แหละครับ
ค่ะ ในข้อมูลที่เรามีเขาเน้นเรื่องมวลสารมากเลยนะคะ เหมือนเป็นหัวใจหลัก โดยเฉพาะผงวิเศษ 5 ประการ อันนี้ดูน่าสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ
ถูกต้องครับ อันนี้คือสุดยอดเลย ผงวิเศษ 5 อย่างเนี่ย สมเด็จโตท่านต้องใช้ความเพียรพยายามมากในการเขียนสูตร ลบผงด้วยตัวเองตามตำราโบราณเลยนะครับ ต้องใช้ทั้งสมาธิ พลังจิตสูงมาก ก็จะมีผงปัทมัง เด่นทางคงกระพันแคล้วคลาด ผงอิทธิเจ ก็จะเน้นเมตตามหานิยม คนรักคนชอบ
อืม
ผงมหาราช เสริมอำนาจวาสนาบารมี ผงพุทธคุณเนี่ยก็คือรวมพลังครอบจักรวาลเลย แล้วก็ผงตรีนิสิงเห ป้องกันสิ่งไม่ดี คุณไสยอัปมงคลต่างๆ ครับ
โหฟังดูเข้มข้นมากเลยค่ะ แค่เตรียมผงนี่ก็ ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วขั้นตอนสร้างองค์พระล่ะคะทำยังไงต่อ
พอได้ผงวิเศษทั้ง 5 แล้ว ท่านก็จะนำมาผสมกับมวลสารอื่นๆ เช่น ปูนเปลือกหอย น้ำมันต่างอิ๋ว เกสรดอกไม้ ว่านมงคลต่างๆ ตามสูตรของท่าน แล้วก็นำไปกดลงในแม่พิมพ์พระ แต่จุดที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้พระสมเด็จวัดระฆังต่างจากองค์อื่นตามความเชื่อเลยนะครับ คือการปลุกเสก กล่าวกันว่าสมเด็จโตท่าน